ประเทศไทยมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะฮะ คุ้มครอง แล้วก็มี ผู้ที่ค้ำยันประเทศนะเป็นฐานที่ดี นะฮะ ประเทศตั้งอยู่บน ตำแหน่งที่ดีที่ถูกต้องนั่นเอง นะ เราจึงไม่ค่อยมีภัยพิบัติหมายถึงว่ามีฐานที่มั่นคงนั่นเอง ลักษณะเดียวกันเนี่ยทางกายภาพเป็นแบบ ที่ได้อธิบายไปนะคือเราไม่ได้เจอมรสุมหนัก ภัยพิบัติไม่เยอะ เพราะมีฐานที่มั่น ทีนี้ทางการปกครองก็เหมือนกันผมก็มาวางฐานที่มั่น ให้กับประเทศไทย นะ ด้วยใช้ฐานที่ถูกหลักวิชานั่นเอง เป็นหลักสัจธรรมการปกครองประชาธิปไตยเนี่ยที่ประเทศไทยละเมิดไปทั้ง มากกว่า10ข้อ นะซึ่งผมจะอธิบายว่าอีก10ข้อคืออะไรนะครับ จะอธิบายตรงนี้ก็แดดร้อนเหลือเกิน <laughs> นะครับแต่ให้ดูสัญลักษณ์หมายว่า ฐานที่มั่นของแผ่นดินทองนะฮะ แผ่นดินทองนะฮะอันนี้ทอง ฐานที่มั่นค้ำยัน หนักแน่นรายรอบไป ด้วยนะ พลานุภาพของเนี่ย หลายตนนะฮะ อันนี้คือฐานที่มั่นของประเทศไทยหมายว่าไม่อยู่ที่ที่มั่นคง ทีนี้ไอ้สิ่งที่ไม่มั่นคงทางการปกครองทางการเมืองก็คือการเมืองไทยที่ใช้อยู่ มาถึง90ปี อันเป็นการเมือง ประชาธิปไตยปลอมนั่นเองที่คณะราษฎรสร้างขึ้นมาล้มร.7แล้วก็สร้างประชาธิปไตยปลอมขึ้นมาแล้วก็ให้ร.7เซ็นร.7เซ็นไปด้วยช้ำชอกใจ ก็เลยประท้วงลาออกเลยนั่นแหละเหตุที่สละราชคือประท้วงมันอะ ประท้วงให้มันรู้แต่มันไม่รู้สึกหรอกนะ <laughs> เพราะว่ามันจนที่สุด เพราะฉะนั้น บ้านเมืองก็เลยพิกลพิการผิดเพี้ยนพิลึกพิลั่นกันอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ แต่คราวนี้พอมายุค AI แล้วเราจะต้องมี ฐานใหม่ละฐานใหม่ที่สร้างในยุค AI ผมก็เลย มาประกาศ เป็นฐานเหมือนกัน ด้วยใช้ สี่พิหลักไทยนี่แหละครับเป็นฐานนะครับ เป็นฐานนะฮะสี่พิหลักไทยจะเป็นฐานสี่ทิศสี่ด้านนะฮะ สี่พิหลักเนี่ยคือฐานเหมือนที่ผมมายืนตำแหน่งนี้เพื่อจะสื่อความหมายว่า เราจะมีฐานการปกครองที่ดีเยี่ยม นะสี่ฐานเรียกว่าสี่พิหลักไทยนะ บวกกับอีก6ปฏิวัติ รวมกับ4ฐานก็จะเป็น10ทีม10ทีมนี่แหละครับที่จะมาสร้างประเทศไทยใหม่ มีใครบ้างไปเดี๋ยวผมอธิบายนะ10ทีมมีใครบ้าง เชิญประกาศตรงนี้เลยก็ได้นะ ประกาศ ในวัดพระแก้วนี่แหละครับ รายชื่อท่านที่มีชื่อนะฮะ ก็ แบ่งเป็นผู้หญิง5ผู้ชาย5แล้วกันนะ หญิง 5ผู้ชาย 5ผู้หญิง คนนี้ได้คนนี้ เขาเชิญ เหตุที่เชิญมาเพราะว่า เราต้องสร้างเมืองใหม่ สร้างเมืองใหม่นะฮะ สร้างเมืองใหม่ถึง ประเทศไทย 30-40 เมือง นะ แล้วเมืองมี4สไตล์นะ ไอ้ สไตล์ที่4สไตล์ไฮเทคนี่ก็คือเมืองปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ต้องสร้างมากมันมีอยู่แล้ว แต่จะสร้างเมืองใหม่อีก30เมืองที่เหลือ ก็เป็นเมืองย้อนยุคสมัยกรุงศรีแล้วก็เมืองตามสิ่งแวดล้อมโลกแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลก นะแล้วก็เมืองกึ่งพุทธกาล จะมี3เมืองแล้วผมอธิบายอีกทีว่า3เมืองคืออะไร สร้างทั้งเหนือ ใต้ออกตกครบหมด นะอันนี้เดี๋ยวไปคุยไปอธิบายอีกทีทีนี้ผู้ที่จะมา คนแรกเลยเนี่ยเกี่ยวข้องกับการ สร้างนิคมอุตสาหกรรม นะ คุณจริพรจารุกรสกุลนะครับ เชิญมาเป็น ทีมปฏิวัติ10ทีมเนี่ยเชิญมาเป็นท่านหนึ่งเกี่ยวข้องกับ การสร้างเมือง ใช้พื้นที่ ในประเทศไทย แล้วก็ในต่างประเทศอีกต่างประเทศเราก็ไปเชิญชาติสมาชิกทั้งหลายเราจะมีชาติสมาชิก ประมาณ20ประเทศขึ้นไป นะ เป้าก็คือ ถึง50ประเทศนะเป็นแบบนี้นะ ก็ไปสร้างเมืองเหมือนกันแต่ละเมืองก็สร้างเป็น10 20เมืองนะสร้างเมืองใหม่นะ เหตุที่สร้างเมืองใหม่ก็เพราะว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะการสร้างเมืองมันสินค้าทุกอย่างมันบริโภคเต็มที่เลยตั้งแต่เข็มถึงเรือหรือโดรนอะไรเงี้ยชิ้นใหญ่เงี้ย ของเข้าใจนะอุตสาหกรรมทุกอย่างเกิดหมดเพราะนั้นมันกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะนั้นคนในชาติเขาจะมีงานเศรษฐกิจประเทศนั้นเดินแล้วคนไทย ได้ทุนสำรองคนละ20ล้านบาท10ล้านบาทไปลงในต่างประเทศไอ้10ล้านลงต่างประเทศนี่แหละ ทำให้แต่ละประเทศเนี่ยสมมติมี50ประเทศก็จะได้ไปประเทศละ10ล้านล้านบาท ประมาณนี้นะ10ล้านล้านบาท10ล้านล้านบาทนี่แหละคนไทยไปเป็นนักลงทุนไปลงทุนในประเทศนั้นนะ เมื่อลงทุนแล้วในประเทศเขาเจริญเพราะเราสร้างเมืองเนี่ยฮะเมืองบริโภคทุกอย่างงานก็มีทำอุตสาหกรรมเกิดทุกชนิด เงินกระแสเงินหมุนเงินสะพัดเกิดเป็นเวลชนิดหนึ่งประเทศนั้นก็เกิดความมั่งคั่งนั่นเอง แล้วเราเอาความมั่งคั่งกลับมาแค่ 25% อีก 75% ที่อยู่ประเทศนั้นให้มั่งคั่งยิ่งขึ้นอีก นั่นคือนโยบายของที่นี่เพราะนั้นประเทศต่างๆก็ยินดีทั้งนั้นเมื่อเราไปเสนอทำดีลตกลงเขา จะ say yes เสนอเลย เนี่ย เสนอเขาจะมาเข้ากลุ่มเป็นชาติกลุ่มการค้ากัลยาณมิตรนั่นเองของโลกกลุ่มการค้ากัลยาณมิตรของโลกที่ประเทศไทยสร้างระบบการค้าใหม่เรียกว่า การค้าพอเพียงเชิงรุกเสถียรหรือพอเพียง ism นั่นเอง มาแทน capitalism เราจะมาแทนระบบการค้ามาแทน capitalism โดยการสร้างระบบการค้าพอเพียงเชิงรุกเสถียร พอเพียงเชิงรุกนะผลิตเท่าไหร่ไม่มี NPL เพราะมันเชิงรุก แล้วเสถียรอีกเพราะมันเสถียรปุ๊บอย่างนี้แหละครับ มันเป็นความมั่งคั่งเป็น wealth ชนิดหนึ่งที่ยอดเยี่ยมเลย ดังนั้นประชาชนจะมีมูลค่าคนละ20 ล้านบาท10 ล้านบาทอยู่ในประเทศไทยอีก10 ล้านบาทกระจายอยู่ต่างประเทศ ไอ้เรื่องราวเงินเม็ดเงินเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะแต่ตอนนี้กำลังเชิญ ผู้ที่มาเป็นทีมปฏิวัติ คนที่สองนี่เป็นแบบชาวบ้านแต่ อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจได้ง่าย ชาวบ้านเข้าใจแล้วเกิดปัญญาเร็วเวลาฟังท่านผู้นี้นะคือคุณมาริกา นะดร.มาริกาบุญมีตระกูลมหาสวัสดิ์ไม่ทราบนามสกุลถูกไหม บุญมีตระกูลมหาสวัสดิ์น่าจะถูกนะถ้า ไม่ถูกก็ขออภัยด้วย ดร.มาริกาผู้อธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านจะได้เกิดปัญญาแล้วฟังดร.มาริกาปัญญาจะเกิด เป็นปัญญาตอนนี้เชิญดร.มาริกามานะ มาเป็นทีมปฏิวัติ นะ หัวหน้าทีมปฏิวัติเนี่ยได้ค่าตัว 1,000 ล้านนะ 1,000 ล้าน ท่านนึกถึงนี้ 1,000 ล้านบาทนะท่านมาเลยนะ มารับ จ็อบอันนี้ของระบอบธรรมาธิปไตยนะ มาดูคนที่สาม คนที่สามนี้ไม่เกี่ยวข้องนะฮะ ไม่เกี่ยวข้องกับ การเมืองใด ผมมีโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวนะขออนุญาต เดี๋ยวต่อกันคลิปต่อไปนะครับ อ๋อหยุดแล้ว นะครับหยุดแล้ว คนที่สามนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับ การเมือง แต่ผมเชิญมาเพราะว่าคำตอบของคุณปวีณสุดา นางงามที่ประกวดแล้วพลาด จริงๆแล้วควรจะได้เหตุที่ไม่ได้เพราะคำตอบที่เธอตอบ พลาดตรงคำตอบ แต่คำตอบนั้นที่ตอบนั้นที่นี่ถูกต้องที่นี่ เพราะฉะนั้นที่นี่จะเชิญมาสวมมงกุฎของ นางงามประชาธิปไตยชั้นสูงแล้วกันนะที่มีมงกุฎให้นะ คำตอบก็คือ middle ground พบกันครึ่งทางที่นี่เป็นระบบ การปกครองแบบทางสายกลางธรรมาธิปไตยนั่นเอง เป็นการปกครองทางสายกลางนะหมายว่า ประชาชนเนี่ย ไม่มีรัฐบาลไม่มีประชาชน ไม่มีรัฐบาลไม่มีประชาชนนะ แต่มีโสดาบันธิปไตยทำการปกครองประเทศเอง พอจะ คงจะงงอ่ะเพราะของใหม่ เพราะนั้นทุกอย่างที่ผมพูดนี่เป็นของใหม่หมดประชาชนต้องเรียนรู้ใหม่หมด นะแต่ฟังไว้ก่อนนะ ไม่มีรัฐบาลเพราะไม่มีเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองไม่มีรัฐบาลไม่มีรัฐบาลจำไว้นะ ไม่มีประชาชนที่ต้องไปเลือกตั้งไม่มีประชาชน แบบนี้แต่จะมีประชาชนอัปเดตตัวเองขึ้นมาเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเองนี่แหละ เป็นทั้งเป็นผู้รู้เป็นทั้งผู้ตื่นด้วยตื่นที่จะปกครองเอง แล้วก็เบิกบานด้วยโอ้สบายใจเลย แต่ต่อไปไม่มีปัญหาการเมืองน้ำเน่าจะมานั่งดูนั่งฟัง การเล่นการเมืองดราม่าแบ่งข้างแบ่งฝ่ายไม่มีมันหมดมันหายจบสิ้นเลย เมื่อประชาชนส่งใบเสร็จในเจ็บลงมาทะลุ40 ล้านใบประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละหายเกลี้ยงเลยหายหมด พลิกไปเลยพลิกประเทศเลยพลิกทันทีเลยคนละเรื่องคนละโลกเลย พลิกทันทีเลยนะครับส่งมาแล้วกัน ท่านอย่าไปหวงใบแสดงเจตจำนงนะต้องส่งมา เพราะการส่งใบแสดงเจตจำนงแทนที่จะไปฆ่าทำลายล้างเผาบ้านเผาเมืองต่อสู้กันบ้านเมืองป่นปี้เป็นภาพที่ ไม่สวยงามเลย ภาพที่สวยงามคือส่งใบแสดงเจตจำนง ก่อนส่งทุกคนติดธงสี่พิลักษ์หรือธงธรรมาธิปไตยหรือธงประชาธิปไตยสูงติดทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ติดเป็นเออเกลิกแบบที่เนี่ยเป็นข่าวทั่วโลกเลยว่าเอ้ย คนไทยนี่ติดธงนี่ไม่ต้องไปต่อสู้กันไม่ต้องทำลายล้างกันใครติดธงนี่แสดงปฏิวัติไปเรียบร้อยแล้วนะปฏิวัติประเทศไทย ไปสู่ยุค AI เรียบร้อยแล้ว นะไม่ใช่ประเทศไทยเดิมแล้ว นั่นนะเพียงแต่ว่า รอขั้นตอน step ทำตาม step ขั้นตอนอยู่ในช่วง2 ปีในช่วงเปลี่ยนถ่าย เพราะฉะนั้นติดทั้งบ้านทั้งเมืองครับธงนี้ ติดให้สนั่นทุกบ้านทุกเมืองติดเป็น2 ปีเลย มันมีช่วงเปลี่ยนถ่ายไงประเทศกำลังจะเปลี่ยนถ่ายประชาชนกำลังเปลี่ยนถ่ายเหมือนกันอัปเดตยกระดับไปเป็นโสดาบันธิปไตย ทุกคนจะเปลี่ยนเลื่อนชั้นมันหมดนั่นแหละครับติดกัน2 ปีธงเนี้ย เป็นข่าวทั่วโลกเพราะเราทำการเมืองโลกนี่ครับนะฉะนั้น ไปแล้ว2-3 ท่านใช่ไหมผู้หญิง ส่วนนางงามนี่มา middle ground นี่ไงที่ปวินสุดาบอก middle ground คือพบกันครึ่งทางไม่มีรัฐบาลต้องมาออกกฎหมายเอาไล่ประชาชนประชาชนไม่ต้องถูกกระทำทั้งสองฝ่ายไม่มีการปฏิ ก็ไม่มีการปะทะไม่มีอะไรกลายเป็นว่าประชาชนอัปเดตเป็นโซนวิไตยก็รับผิดชอบประเทศเองตรงนี้มันจะไม่ทิ้งปัญหาไว้เนิ่นนานจนต้องมาออกกฎระเบียบลุกล้ำอธิปไตยประชาชนไม่ต้องกลายเป็นจัดการตั้งแต่เนิ่นๆแต่ล่วงหน้าเลยเคลียร์ตั้งแต่ล่วงหน้าแล้วรับผิดชอบเองประชาชนจัดการเองเคลียร์เองมันเลยไม่มีปัญหาที่มาปะทะขัดแย้งกัน ที่เป็นคำถามถามปวินสุดาปวินสุดาตอบไม่ได้กล่าวเตือน เพราะเธอยืนยันไม่ได้การผมเลยต้องเชิญมา <laughs> เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะคนไทยจะกลายเป็น centralize เองเป็นตัว centralize เองคุมทั้งอำนาจรัฐอำนาจเงิน อำนาจเศรษฐกิจการค้าแล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณ คุมยังไง ก็ประชาชนคุมกันเองอ่ะ ไม่มีตัวรัฐบาลนะ แล้วไม่ต้องไปกลัวมันจะมีคนมาปกครองท่านไม่มีท่านในเราปกครองตนเอง ปกครองได้อย่างไรนั่นก็เดี๋ยวอธิบายอีก ตอนนี้ทัวร์มาเยอะเดี๋ยวต้องขอเปลี่ยนที่ ไปอีกที่นะครับ ประกาศไปแล้ว3 คนนะเดี๋ยวประกาศอีก ผมได้ประกาศรายชื่อผู้หญิงไปแล้วนะฮะ3ท่าน คุณ จริพรจารุกรสกุล เกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรม พอก็ต้องสร้างเมืองถึงประเทศไทยอ่ะ30 เมือง ต่างประเทศอีกประเทศละ10 กว่าเมืองหรือ20 เมืองอ่ะ10 กว่าเมือง อ่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่ประเทศไทยจะเป็นประเทศส่งออกการสร้างเมืองนะฮะ อันนี้คือที่นี่งานที่นี่ แล้วก็วางระบบจราจรใหม่ วางวิถีชีวิตใหม่ การสร้างเมืองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เป็นระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยใหม่อ่ะ เป็นสินค้าส่งออกพูดง่ายๆการสร้างเมืองระบบจราจร วิถีชีวิต การเดินทางในเมืองเนี่ยนะแบบใหม่นะเป็นแบบนี้นั่นคือ ประเทศไทย คนที่สอง ดร.มริกานะ ชาวบ้านฟังแล้ว ฟังง่ายฟังภาษาชาวบ้านง่ายเธอพูดภาษาชาวบ้านเข้าใจ แล้วก็ฟังบ่อยๆปัญญาจะเกิดปัญญาเขาจะจับแจ้งดังนั้นเชิญดร.มริกา มาเป็นทีมปฏิวัติ ค่าตัว 1,000 ล้านทุกท่านได้ค่าตัว 1,000 ล้าน รองลงไปก็เป็น800 ล้าน600 ล้าน400 ล้านขั้นต่ำ400 ล้านดังนั้นใครมาร่วมขบวน กู้ชาติประจักษ์2หรือ อนาคามีธิปไตยนี่คือตำแหน่งอนาคามีธิปไตยนะครับสตาร์ท400 ล้านถึง 1,000 ล้านนะก็เชิญรีบมาด่วนคนที่อยาก แก้ปัญหาประเทศอย่างนั้นอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อยากจะทำอยากจะแก้อยากจะสร้างประเทศอ่ะแต่มันท่านไม่มีช่องหรอกท่านไม่มีเข้ามาถึงเพราะมันเป็นรัฐบาลทุกครั้งอ่ะท่านไว้เลือกตั้งเรามีรัฐบาลมาขวางทางเกะกะประชาชน เกะกะคนเก่งคนฉลาด แต่ที่นี่จะให้คนเก่งคนฉลาดเนี่ย ได้เข้าถึงนั่นเอง เมื่อเข้าถึงก็ ใช้อำนาจนี่เลยเป็นทีมเลย เป็นทีม10 ทีมเนี่ยมาเลยนะจึงจะรื้อล้างประเทศไทยแล้วสร้างประเทศไทยใหม่ได้นะ ผมเชิญที่ ในวัดพระแก้วนะครับอย่าลืมมาชื่อของท่านทั้งหลายนะถูกเชิญในวัดพระแก้ว มรกตนั่นเองนะครับก็คงรู้นะว่าสถานที่อยู่ตรงไหน ติดสนามหลวงคงรู้นะ ขอเชิญนะผมในฐานะชาวบ้าน ไม่มีที่โอโถงอลังการยิ่งใหญ่ก็มาเชิญในนี้แหละครับนะ ทีนี้คนต่อมา ปวินสุดานี่ดูแลเรื่องของ ท่องเที่ยวอาหารไทย ความบันเทิงไทยแล้วก็กีฬาดูแค่นี้เองไม่เกี่ยวกันเมืองนะ เพราะว่า คุณเธอทำเกี่ยวกับเรื่อง move อยู่แล้วเพราะนั้นมา move ประเทศไทย ใหม่ไปอีกระดับหนึ่งนะ move ประเทศไทยไปอีกระดับนะแบบนี้ ส่วนดร.อเมริกานั้นอธิบายชาวบ้านเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยใช้อำนาจเป็น ส่วนจริพรจารุกรสกุลนั้นเกี่ยวกับการสร้างเมือง ทีนี้ผู้หญิงต่อมาอีกท่านหนึ่ง เป็นคุณสุธี คุณสุปจีสุธรรมพันธ์ใช่ไหม เห็นเกี่ยวกับดุสิตธานีซึ่งเกี่ยวข้องกับร.6ที่สร้างเมืองดุสิตธานี แล้วก็อบรมบุคลากรให้มีคุณภาพก็ขอเชิญครับมา ส่วนผู้หญิงท่านที่5ก็เป็นผู้มีสองเพศนะ <laughs> เป็นแพรรี่นะคุณแพรรี่ที่ไพวันนั่นแหละครับก็เชิญมาเป็น เสาหลักเลยนะครับเพราะว่า ธรรมาธิปไตยนั่นนะต้องมีเสาหลักมาจากนี่แหละครับ ผู้ที่จบปริญญาเนี่ยแหละครับ คุณแพรรี่ไพวันก็มาเป็นเสาหลักของประเทศ มาคุมฐานอำนาจที่4เพราะระบบที่นี่ใช้ระบบ4ฐานอำนาจในการบริหารประเทศ ฐานอำนาจที่4นั่นแหละครับมาคุมมาดูแล นะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นผู้ถือดุลในดุลเลย คือบทบาทนะสูงมั่นคงถาวรเป็นหลักเป็นเสาหลัก เป็นเสาหลักอะพูดง่ายเป็นเสาหลัก เสาหลักเพราะเราเป็นประเทศพุทธ เป็นประเทศพุทธใช้การปกครองธรรมาธิปไตยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นระบอบปกครองก็ต้องเป็นธรรมาธิปไตยผู้ที่คุมธรรมาธิปไตย คือ อย่างที่แพรรี่เนี่ยแหละครับนะเอาละเชิญครับอันนี้เชิญมา เป็นหัวหน้าทีมเลยค่าตัว 1,000 ล้าน นะ ส่วนลูกทีมนั้นก็สรรหาแล้วคนหนึ่งก็มาสมัคร นะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละนี่คือ5ครบแล้วฝ่ายหญิง ต่อไปฝ่ายชายนะฝ่ายชายนี่ก็ โอ้ เสียงดังคนจีนเสียงดังเขาเปลี่ยนที่ก่อนครับ เมื่อวานไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่วัดทองนะครับวัดภูเขาทอง วันนี้มาที่วัดพระแก้วนะครับ ก็มานมัสการ พระแก้วมรกตนั่นเองนะครับ พระแก้วมรกตอยู่ที่ประเทศไหนก็เจริญมั่งคั่ง นะครับ ก็เช่นเดียวกัน งานผมเป็นงานที่มาสร้างความเจริญความมั่งคั่งอลังการยิ่งใหญ่ คราวนี้เป็น ระดับโลกเลยนะต้นแบบโลก เมื่อวานไป นมัสการ นะเคารพพระบรมสารีริกธาตุ วันนี้มาที่วัดพระแก้ว นะฮ มา ที่วัดพระแก้วนี่แหละครับ มาก็เพื่อที่จะตั้งปณิธานนะ ที่จะสร้างความเจริญ ความมั่งคั่ง ความอลังการ ความยิ่งใหญ่ เป็นต้นแบบโลกในการปกครองแบบใหม่ ของโลกยุค AI ที่ประเทศไทยจะประกาศ 4 พิหลัก ทำการเมืองโลก ในยุค AI ครับขอเชิญชาวไทยทั้งหลายร่วมเส้นทางอารยประเสริฐนี้กับแอด ธรรมาธิปไตย สร้าง 4 พิหลักไทยนั้นเป็นต้นแบบมาตรฐานใหม่ของโลกครับขอเชิญครับ